ลุงพันธ์จะทำอะไรเนาะ
เป็นห่วงลูกหลาน ทำเป็นตอนตะพดแล้วมันเป็นยังหรอก
โอ้ลุงพันธ์จะทำอะไรเนาะ กำลังทำอะไรเนาะ โอ้มันอยู่ในสาย เอ้า ยุหันบ่ นึกว่าลุงพันธุ์เผารถนะคะแต่ที่จริงแล้วลุงพันธุ์
พริกเผาพริกเผามาจากรถสดจากทะเล
กำลังเผาพริก
ไปแล้วลุงพันธุ์เผาแล้ววันนี้ ลุงพันธุ์เผาแล้ว
คิดสั้นแล้วพี่น้องไม่มีอะไรกันละ
ตอนนี้ลุงพันธุ์คิดสั้นนะคะ
อย่าฝ่าอยู่ใสล่ะ อยู่ใสห้างแตนนะ
เดี๋ยวเราปีงเหรอเมื่อกี้ เพื่อนเพื่อน เพื่อนเอามากินเอามากินห้างมันเอามากินแต่อย่าไปเผาไฟทิ่มได้ เออเอามาเอามาเฮาสิกิน
แผนกกินกันนี่แผนกกินกันนี่บ้านนี่ เดี๋ยวเรา
เอามามามินมากินเรา
เอามาล้างเข้าไปแล้ววันนี้
สิไปกินห้างแตน
ห้างอะไรอยู่หันน่ะ
กินห้างแตนเพื่อน
อ้าวกินลองดู
ไม่กัน
แม่ว่ะ
นะคะ
เอาขึ้นลูกหลาน
นึกว่าลุงพันธุ์จะเผารถนะคะแต่ก็นะคะเข้าใจผิดนะคะตอนนี้
กินห้างแตน กินกันปะ
เป็นน้อยกินเป็นด้วยเหรอ
กินเป็นกินเป็น
เพราะว่ารังแตนนะคะรังแตนมันจะมาอยู่ที่รัง
กินตลอดนะ
มานี่เร็ว
เฮ้ยปะตุกมีอะไร
โอ้มีอะไรมาแพ้มา
ปะตุกมีอะไร
โอ้วิ่งแล้ววิ่งแล้วนะคะ มีอะไรมีอะไรมาฝากมิน ขวัญใจ
เขาสั่งของผ่านไลฟ์สดที่พูดเลยนะ สั่งซื้อของผ่านไลฟ์สด
เอาเลาะไปทางไหน
หลัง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 
ลูกคอไว้ไหน
อ้าวไม่มีซะแล้ว
ลุ้นลุ้นลุ้นนะคะ ของฝากจากนะคะทุกที่
สั่งกี่ห่อจำได้ไหม
จำได้ไหม
โอ้ สี่ห่อ
เยอะเลยเยอะเลย
ไปเข้ามา
อันนี้
เขาสั่งของผ่านไลฟ์สดครับมิน
สั่งของผ่านไลฟ์สด
เออ
ไปแอน
อันนี้กินได้สีเหลืองลูกมันไม่เผ็ดสีเหลืองเอากับป้าแอนสีเหลืองเอาไป
ของป้าล่ะของป้าอยู่ไหนของป้ามีไหมมีของป้าไหม
เอาให้ใครอีก
เอาเลี้ยวซ้ายขวา
เขามีน้ำใจเขามีน้ำใจรับไปก่อน
เอาไปให้พี่น้ำมนต์กับพี่โอมด้วยเอาดิ
สั่งมินสั่งกี่อย่างพ่อปูว่าสั่งสองอย่างไม่ใช่เหรอ
โอ้แจก
คนให้ทุกคนเอาอันไหนให้ใคร
ของพี่โอมล่ะ ของพี่โอม
หมดเลยมาเอามาให้ลุงโกหมดเลย
แล้วใครอีกใครอีก
ของพี่โอมล่ะ
ผมไม่กิน
ของพี่โอมอยู่ไหนเอาไปให้ฝากป้าไปให้พี่โอม
เอาฝากพี่โอมมา
พี่โอมอยู่ไหน
โอ้ฝากพี่โอมกับพี่น้ำมนต์
อยู่ในบ้าน
อันนี้ของใครอันนี้ของใคร
อันนี้ของน้อง
เหลือแค่อันเดียว
อันนี้ของใคร
หมดแล้วนะแจกหมดแล้วนะ
มินสั่ง กี่อย่าง สั่งปลาเส้นกับอะไร ปลาเส้นกับอะไรจำได้ไหม
หมดแล้ว
มีอะไรบ้าง
ขอบคุณค่าหรือยัง
แจกหมดแล้วนะคะตอนนี้โอ
ขอบคุณค่าหรือยังโอ้เก่งมากเลยหอ้มแก้มยัง
ไป
นี่นะคะเนาะ
รู้จะไปกินกับใครแล้วสั่งแต่เนิ่น
บายบายลูกไปแกะแกะแกะ
ครับแกะน้ำไปอาบน้ำไปล้างแบ่งพี่มิวใช่ไหม
ค่ะ เข้าใจผิดว่าลุงพันธ์จะนะคะทำอะไรกับ
เอาไหนอันนี้เหรอ
ใบยางนะคะ แต่ก็มีรังแตนอยู่ที่ ต้นพริกนะคะก็เลยเผาพริกนะคะ เย
อะไรเรียกใคร
้ ชอบมากเลยนะคะกล้วยหอมทองนะคะเราไปดู เพราะว่าตอนนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นขอบสระนะคะที่เราอยู่แล้วก็เป็นครัว กลางจะอยู่ตรงนี้นะคะต่อไปนี้นะคะมันก็เป็นที่ราบนะคะสวยนะคะเป็นหน้าร้านนะคะสมพรปากแล้วไปดูนะคะสิ่งที่เรานะคะ ทำไว้ตั้งแต่นะคะหลายปีก่อนนู่น ปลูกมะพร้าวนะคะปลูกมะพร้าว มะพร้าวน้ำหอมนึกว่าเนาะหน้า <coughs> มาแล้วใครมา บ่าวมืดนะคะบ่าวมืดมาที่หลังเพื่อนเลยนะคะ กินข้าวอิ่มกันทุกคนแล้วนะคะเอสชิดก็ออกมาแล้วนี่ครับบ่าวมืดนะคะ ปลูกไว้ตั้งหลายปีเนาะ มะพร้าวนะคะตรงนี้จะเป็น ถั่วนะคะเป็นถั่วนะคะเราจะปลูกถั่วเต็มขอบสระนะคะ แต่ตอนนี้โอ้โห อันนี้นะคะบ้านเราจะกินได้นะคะ บ้านเราจะกินได้นะคะใส่แกงหน่อไม้ อ่อนอยู่โอ้ นี่อ่อนอยู่นะคะอันนี้แซ่บมากเลยนะคะถ้าใส่แกงหน่อไม้เนาะ ถั่วเละวะคะ นี่จะเป็นถั่วเละ บ้านเราจะแกงอันนี้ต้นมะพร้าว ต้นมะพร้าวก็ใหญ่แล้วนะคะแต่ ลุงช่างทำความสะอาดให้ทุก ก็จะ ทำแบบนี้นะคะ เรียงรายกันไปต้นกล้วยต้นอ้อย กล้วยนี้นะคะ ชอบมากเลยนะคะ เป็นกล้วยหอม กล้วยหอมทองนะคะแต่ต้นเล็กๆนี่ค่ะ ต้นไม่ถึงเอวเนาะ พอดีนะคะแต่ก็นะคะออกเครือ สวยมากเลยนะคะ กล้วยที่ปลูกไว้หลายปีแล้ว ก็ออกหมากออกเครือแล้วนะคะกล้วยหอมทองนะคะจะเป็นกล้วยหอมทอง เครือเตี้ยๆนะคะแต่ สวยมากเลย มาฝั่งนี้ก็จะเป็นอ้อยนะคะ อ้อยที่เราปลูกไว้ เหมือนกันนะคะปลูกไว้ ออกหน่อเยอะมากเลยนะคะลำใหญ่มากเลยนะคะ เพิ่มความหวานกันนะคะแต่เราก็คงจะ โอ้ นี่นะคะ ที่เขาไปแต่งงานเขาจะเอายอดอ้อยนี่แหละไปผูกข้อมือผูก ห้อยศอกไปนะคะห้อยศอกไปแล้วก็จะมีน้ำมีอะไร ออกหน่อสวยงามมากเลยนะคะ หน่อแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่นะคะ กับยอดกล้วย ปลูก โอ้ ลำงามงามนะคะ ลำใหญ่ลำงามนะคะ ที่เราปลูกไว้แล้วก็จะเอากาบมันออกนะคะ เอากาบมันออกแล้วมันก็จะได้สวยสวย เป็นกอเป็นกอแบบนี้แหละ กอใหญ่มากเลยนะคะ เพิ่มความหวานกันตอนนั้นนะคะมาปลูก เอายอดอ่อนๆนี่แหละไปแกงนะคะ ไปแกงเหมือนหน่อไม้นี่แหละเนาะ แซ่บมากเลยนะคะ ยอดอ้อยแล้วก็ยอดหวายนะคะ ยอดหวายเราก็จะแกง แล้วก็จะปลอกเอาแบบนี้แหละ นี่นะคะ ปลอกเอาแล้วก็จะเอายอดมันไปแกง ใส่กับหน่อยอดหวายเนาะยอดหวายจะออกขมๆอันนี้จะออกเปรี้ยวๆนะจะออกเปรี้ยวๆนะคะ ยอดอ้อยยอดเราเนาะบ้านเราแกงกินนะคะ กับข้าวบ้านๆนี่ค่ะไม่อดไม่อยากนะคะ กินได้นะคะ สบายเนาะกิน แกงอ่อม ใส่ใบยะนางนี่แหละแซ่บมากเลยนะคะ ยอดนั่นก็กินได้นะคะ สวยจริงๆเนาะ ได้สัก10 กอนะคะ ก็โห กินไม่หวาดไม่ไหวนะคะสำหรับยอดอ้อยนะคะ ที่เราปลูกไว้ ตรงนี้จะเป็นริมสระนะคะ แต่ก่อนจะเป็นริมสระนะคะ ค่ะขอบคุณมากๆค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ